ไรออนกินสัญจรนะครับ วันนี้เราลงแปลงเกษตรกรเช่นเคยครับ กับแปลงไร่อ้อยแปลงนี้นะครับ ให้เจ้าของแปลงแนะนำชื่อและที่อยู่ที่ไหนครับ
อ่า อ่า
ชื่อสำนิดเลไลอยู่ที่เขาปูน หมู่สิบแปดจ้า
ครับก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละฮะ
จ้า
ก็ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ไลออนกินไลออนโกนะครับ
จ้า
แล้วฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดมาสองครั้งแล้วค่ะ
ฉีดไปสองครั้งแล้วเนาะแล้วผลที่ได้กับแปลงอ้อยแปลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากเลย เพราะว่าลำสวยยาว
อืม
ใหญ่
แล้วก็
ครับ
อืมแล้วเขียวแล้วก็อืมเรื่องรากนี่ดีมาก
เขียว
นะครับ
ของน้าอึ่งนี่ตอตอที่เท่าไหร่คะตอสอง
ตอนสองตอนที่สองแล้วจ้า
อันนี้คือจะเป็นอ้อยตอสองแล้วนะครับ
อืม
คุณหมอวันนี้ลงแปลงมาเห็นไร่อ้อยแปลงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
อืม คือเห็นแล้วนะคะ ทุกแปลงที่มาเนี่ยก็คือมันมันได้ผลดีทุกแปลง
ครับ
ที่คุณเลพามาดูเรื่องของผลลัพธ์นะคะ ของไลออนกรีนไลออนโกทุกแปลงตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
คือประทับใจมากในเรื่องของสินค้า เพราะคุณหมอทำตลาดเล็กคือตลาดผัก
ครับ
พอมาเจอตลาดใหญ่ ๆ แบบเนี้ยไม่ว่าเป็นข้าวโพดหรืออ้อย ที่สำคัญที่สุดพูดแล้วขนลุกนะคะ ดูรอยยิ้มของเกษตรกรนะคะ ที่ที่เวลาที่เขาพูดคุยในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ไลออนกรีนไลออนโกเนี่ย คือมันเป็นกระแสที่ว่าใช้ดีจากนี้เลยนะคะ ใช้ดีจากจากท่านนี้เลยนะ
มันดี
คือ
คะเนี่ย มหาเศรษฐีเนี่ยแล้วบอกต่อกันไปเลย
ครับก็คือใช้ดีแล้วก็คือบอกต่อเกษตรกรเนี่ยจะเห็นแปลงข้างๆใช้
บอกต่อ อ่า ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรามาพูดนำเสนอเนี่ยครับคือจะปิดการ
โอ้โห
เขา
ขายไม่ได้เลยจะไม่เอาเลย
เขาไม่เอาเลย
ไม่เอาเลย
ครับบางเจ้านะครับ เราพูดคุยถึงสามครั้งด้วยกัน แต่ก็ไม่ซื้อนะครับแต่วันนี้เราเห็นผลผลิตจากการใช้ไลออนกรีนไลออนโกแล้ว
ไม่เอาค่ะ
เกษตรกรก็เลยตัดสินใจใช้ตาม
ไปถามกันเลยว่าใช้อะไรแล้วซื้อตาม
นะครับ และและสิ่งที่ได้ก็คือนะครับ
ใช้แล้วก็ดี
อ้อย อ้อยก็คือ
นี่ใช้อะไรดี
เกษตรกรว่าใช้แล้วก็ดีนะครับ
เด็ก
คือการ
ใช่
อ่าดูดูระบบการแตกกออันนี้ตอสองนะคะ
แตกกอเห็นว่าต่อต่อ การแตกกอเนี่ยครับก็คือกอใหญ่มากๆ
ใช่ตอนสอง
อ่า
กอใหญ่มากๆเลยนะครับ เนี่ยฮะ สิ่งที่ได้นะครับ
ยังว่าปีหน้าจะต้องเอาใช้อีก
ตอสอง ตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่
อ่านี่ฮะ
โอ
มั้นเขียวดีเนี่ย
การแตกกอเยอะเขียว
สังเกตเลยว่าการที่ใช้ไลออนกรีนไลออนโกนะครับความเขียว
นะคะ เนี่ยเออพอใส่ปุ๋ยปุ๊บฝนตกนะ ใส่ปุ๋ยปุ๊บฝนตกนะ
พุ่งเลย
แล้วก็ขีดไอ้นี่นะโอ้โห
โอ้
ยิ่งดีใหญ่เลย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะเอาอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืม
ต้องใช้รูปแบบที่คนใช้แล้วสำเร็จ
เออ เนี่ย
แล้วเขาว่า ไอ้ขยายลำป้องอ้อยยาวดี เดี๋ยวจะเอามาฉีดอีก
สามนาที
อ่า
ครับ
ไอตัวไลออนโกที่เป็น อ่า เรื่องของค่าน้ำตาล
ย่านป้อง
จ้ะ
อ่า ค่าน้ำตาลมันจะขยายป้อง
นี่แหละฮะก็คือสิ่งที่ได้เนาะ
จ้ะ
ในการฉีดไลออนกรีนไลออนโกเนี่ยครับคือพืชมันไปสามารถสร้างคลอโรคลอโรฟิลล์ให้พืชนะครับมีความเขียวความสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะฮะสังเกตไหมว่าเราเราขี่แปลงตามแปลงข้างๆที่เราเห็นนะครับ
อ่าค่ะ อืม
มันจะเหลืองมันจะไม่ได้เขียวสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้นะครับ
แล้วตัวที่ที่เป็นชนิดน้ำนะคะเขาเรียกว่าตัวที่มันเพิ่มน้ำตาล
จ้ะ
โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการดูดซึมแล้วมาสังเคราะห์แสงมันเสียเวลา อันนี้ฉีดปุ๊บ
เข้าเลย
จัดการเลยค่ะ
ก็คือไปสามารถสั่งไปสามารถ
ขยายเข้าใบเลย
มันเป็นนวัตกรรม
สั่งข้อใช้ได้เลย
จ้ะ
นะคะมันเป็นนวัตกรรมลองดูเนาะ
นะครับ อ่า
จ้ะ
เอามาฉีดอีกหนึ่งรอบนะคะ
จ้ะ
รอบสุดท้ายในเรื่องของไลออนกรีนที่เป็นชนิดเพิ่มน้ำตาล อันนี้เรื่องของอ้อยโดยเฉพาะ
จ้ะ
ครับ
อ่า
ทีนี้ใช้แล้วเห็นผลแล้วนะครับ
อ่า
อ่าน้าอึ่งอยากฝากบอกอะไรกับเกษตรกรที่ทำไร่อ้อยนะครับ
เกษตรกร
ให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะฮะ
ก็มาใช้กันเยอะๆ ผลผลิตจะได้เพิ่มขึ้น เราจะได้มีทุนต่อเติมไปเรื่อย
อืม ต่อถูก
อ่าฮะอันนี้ขนาดตอสองนะนะครับ
เออ
นี่นะฮะคือความเขียวความงามการแตกกอนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกร
อืม
ๆจ้ะ
ไร่อ้อย ให้ตัดสินใจใช้ได้เลยนะครับ
จ้า